มีนักปฏิบัติคนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟัง คุณแม่เขาเนี่ยอินการเมืองมาก อินมาก เป็นคนชอบ เสื้อสีอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จะเปิดดูแต่ทีวีช่องสีนั้นนะ ก็บริโภคข่าวเข้าไปอายุก็จะ80อยู่แล้ว บริโภคเข้าไปฟังมันเข้าไปมากๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่าคนเสพข่าวมากขนาดนั้นแล้วก็ถือข้างมากขนาดนั้นมันจะทุกอย่างไอ้ฝ่ายนั้นมันจะอย่างนั้นฝ่ายนั้นมันกำลังทำอย่างนี้ โทรหาลูก ลูก แม่ อึดอัดมากเลยเนี่ยตอนนี้ไอ้ฝ่ายนู้นเนี่ยมันกำลังอย่างนั้นอย่างนี้ พวกเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แม่ควรจะทำไงดี ลูกบอกว่า แม่ ปิดทีวี สิ่งที่แม่ต้องทำคือปิดทีวี แม่ลงนรกแล้ว แม่ไม่รู้ตัวเลย แม่อยู่ในนรกตลอดเวลา แม่ไม่เคยมีจิตใจที่ผ่องใสเบิกบานเลย แม่มีแต่ความอาฆาตเครียดแค้น ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย ต่อให้ไปซื้อทีวีจอแบนชัดแจ๋วแค่ไหนยิ่งชัดยิ่งซวย ขนาดไม่ชัดยังทุกขนาดนี้ แล้วถ้ามันทั้งชัดทั้งเสียงคมไพเราะเนี่ยจะยิ่งหลงกันยิ่งกว่านี้อีก จะสีอะไรเนี่ยถ้ามันมัวมัวก็ยังพอไหวนี่เล่นสีนั้นชัดขึ้นมาอีก ไปเลยงั้น เกิดมาชาติหนึ่งเป็นคนรวยด้วย แล้วชาติหน้าจะปรารถนาอะไร เพราะว่ามันไม่ได้ไปตามคิดเนี่ย ไปตามจริง ไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ไปเพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยไม่หรอกฉันอธิษฐานเอาไว้แล้ว ไม่เกี่ยวเลย ถ้าวัน เกิดท่านออกไปใส่บาตร แต่ว่าจะออกไปใส่บาตร ซื้อของมาเสร็จแล้วก็ง่วงนอนเพลีย ก็จึงวานให้คนที่บ้านช่วยเอาใส่ถาดให้ที เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะลงมาใส่บาตรจะไปนอนแล้วไม่ไหว พอเช้ามาถึงไม่มีใครใส่ถาดให้เลยเขาไปทำงานกันหมดแล้ว วินาทีที่ท่านเห็นตอนที่ท่านลงมาเนี่ยผมรับรองได้ว่าท่านปี๊ดขึ้น ถ้าวานใครหรือไหว้วานใครให้เขาช่วยทำให้แล้วไม่ทำให้ทั้งนั้นที่เป็นวันเกิดของเราเนี่ย ท่านจะปี๊ดขึ้น ปี๊ดขึ้นไม่พอข้างในท่านจะบ่นด้วย แล้วท่านจะคร่ำครวญแล้วก็ด่าเขาไม่หยุด นี่ขนาดวันเกิดของฉันมันยังไม่สนใจ ที่วันเกิดของมันฉันทำให้ทุกอย่างเอาละตอนนี้ไฟท่านเริ่มลุกแล้ว จากนั้น กำลังจะเอาถาดมาใส่ไม่ทันแล้ว เพราะว่าพระมาแล้ว เดินถือฉับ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 ออกไป ข้างในยังขุ่นอยู่เลยเท้าก็ก้าวไปเรื่อย มือก็คว้าถุง ระหว่างทางที่เดินไปหาพระใจก็ยังครุ่นคิดอยู่ในเรื่องนี้ไม่หยุดผมรับประกันได้ เพราะท่านไม่เคยที่จะวางอารมณ์ได้อยู่แล้ว เพราะขันธ์นี้ไม่เคยถูกฝึกให้เป็นอย่างนั้น มีแต่ถูกฝึกให้คิดไม่หยุด แค้นไม่หยุดวางไม่เป็น พอไปถึงพระนิมนต์พระเสร็จ หยิบถุงใส่บาตรใจก็ยังแค้นไม่หายบอกเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวขอสักที วางไม่ได้ เป็นบ่อยไหมครับ <laughs> ไม่หรอกแต่นี่มารู้ความจริงแล้วใจเย็น หลังจากนั้นก็เดินกลับ ในขณะที่เดินกลับ ใจก็ยังขุ่นเหมือนเดิม แต่เที่ยวนี้เดินเร็วขึ้นแล้วอยากให้มันถึงโทรศัพท์ไวๆหน่อย เพื่อนบ้านท่านรู้ว่าเป็นวันเกิดเป็นกัลยาณมิตรที่ดีถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่เดินออกมาจากบ้าน กะว่าเดี๋ยวจะโพสต์ขึ้น YouTube แล้วก็เขียน Happy Birthday ก็เอามาให้เราดู อนุโมทนาด้วยนะเมื่อกี้เห็นออกไปใส่บาตรก็เลยถ่ายคลิปไว้ให้เห็นเป็นภาพที่สวยงามโอ้ขอบใจมากนะ ตอนนั้นในใจเนี่ยกำลังจะกดโทรศัพท์พอดีเพื่อนข้างบ้านเดินมาก่อนก็เลยเก็บความขุ่นไว้แป๊บนึงแล้วก็ไปดูโอ้ ขอบใจมากนะเดี๋ยวช่วยอัพขึ้นไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้เอาไปลง Facebook <laughs> ผมก็ยืนอยู่อีกข้างหนึ่งเหมือนกันผมก็ช่วยถ่ายให้เหมือนกัน ผมก็ถ่ายให้ เหมือนกัน กล้องของผมถ่ายแต่กล้องของผมเนี่ยมันแรงมากเลย แรงจริงๆเนี่ย ทีมงานซื้อมาให้ ตาเตอจะบอด ซื้อมาได้ตั้ง 300-400 ลูเมน เวลาส่องรู้ลมทีตาจะบอด ดูสิ ส่องถึงพระจันทร์เลย ถ่ายวิดีโอก็ผมก็ไปเปิดให้ดูเหมือนกัน แต่กล้องของผมเนี่ยมันไม่เหมือนกล้องของชาข้างบ้านเขา เพราะมันเป็นรุ่นพิเศษ เขาเรียกว่า High Definition มันมีอำนาจทะลุทะลวงเข้าไปถึงจิตหัวใจเลยแล้วมันเห็นภาพจริง เห็นกายในกายเห็นภาพเชิงซ้อน ผมเปิดให้เขาดูเขาตกใจ เพราะมันเป็นรูปอสุรกายสัตว์นรกเดินออกจากบ้าน สัตว์นรกเดินถือถุงอาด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 เข้าไปออกไป ในขณะที่กำลังหยิบถุงตอนนั้นสัตว์นรก ควันออกหูเลย เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเดี๋ยวจะโทรไปเฉ่งสักที หลังจากนั้นก็เห็นไฟลุกเลย เดินโอ้โหสัตว์นรกเดินอย่างกับพายุบุแคมเพื่อจะเข้าไปในบ้านไปคว้าโทรศัพท์ให้ไว หลังจากนั้นพอหยิบโทรศัพท์ได้กล้องวิดีโอผมถ่ายไว้ได้พอดีไฟออกปาก ออกไปเลยนะดีโทรศัพท์รุ่นนั้นทนไฟ นะโทรศัพท์ของท่านเนี่ยทนมาก เพราะวันๆท่านด่าคนไม่รู้เท่าไหร่ผ่านโทรศัพท์ท่านเนี่ยนะ ไฟมันน่าจะลุกไปตั้งนานแล้ว ท่านถึงต้องเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยไง เครื่องเก่าเราไม่อยู่หรอกทนด่าไม่ไหวนะ ความจริงคนที่โดนก่อนนะโทรศัพท์ไม่ใช่คนปลายทางนั่นแหละ ปลายทางนะมันออกแค่ลำโพงแต่ของท่านเนี่ยโดนเข้าไปทั้งลมปากทั้งอารมณ์ทั้งอะไรใส่เข้าไป ที่เขาบอกระวังนะใช้โทรศัพท์เนี่ยไอ้ คลื่นแม่เหล็กเนี่ยมันจะเข้าสมองไม่หรอกไม่ต้องมีหรอกสมองของท่านนะปั่นป่วนไปหมดแล้วเพราะมันมีแต่กิเลส โลภะโทสะโมหะมันเผากันทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงไอ้เรื่องคลื่นเล็กๆนี่หรอก วันนี้จัดการไอ้นี่ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นของจริงมันอยู่ที่ไหน ไม่เคยรู้จักละอารมณ์ไม่เคยรู้จักอารมณ์ไม่เคยรู้จักอะไรเลย นี่เหตุเกิด เนี่ยเหตุเกิดที่สร้างไว้ แต่ตอนอธิษฐานหลังจากใส่บาตรเสร็จขอให้อย่างนั้นขอให้อย่างนี้ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา แต่ว่าสิ่งที่สร้างไว้คือสัตว์นรก แต่ขออะไร จะขออะไร ขออะไรให้มันอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงถ้าอยากเกิดเป็นมนุษย์จัดการอกุศลซะ ไม่ต้องไปขอใครเพราะขอก็ไม่ได้ใครจะให้ของที่ไม่มีพื้นฐานเลยปลูกมะม่วงแต่นั่ง ไหว้ปลกปลกจุดธูปขอให้ได้แอปเปิ้ล คงได้ไหมล่ะ พระเจ้าตรัสปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงสิ ปลูกมะม่วงก็ขอให้ได้แอปเปิ้ล ตัวเองสร้างเหตุอันเป็นอกุศล แต่ปากบอกว่าใส่บาตรแล้วขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ มันไปกันคนละเรื่องละราวเลยเนี่ย เพราะไม่เห็นความจริงอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่แหละคือความจริง และเดี๋ยวจะเปิดพุทธพจน์ให้ดู แต่ไม่ต้องห่วงนะ พุทธเจ้ายังตรัสต่อไป ทานที่ให้ไว้ไม่หายไปไหนนะ ต่อให้ท่านทำบาปทำชั่วทำอกุศลไม่ว่าจะกายวาจาใจแต่ทานที่ให้ไว้ไม่ไปไหน ท่านบอกว่าถึงแม้จะไปเกิดเป็นสหายแห่งช้างสหายแห่งม้าสหายแห่งสุนัข สหายแห่งวัว นั่นก็คือพูดง่ายๆว่าไปเกิดเป็นเดรัจฉาน เดรัจฉานก็ยังพอมีพอกินตามสิ่งที่เคยทำไว้ในตอนเป็นมนุษย์ เดรัจฉานเหล่านั้นหรือสุนัขเหล่านั้นหรือโคหรือม้าหรือช้างก็ยังได้พวงมาลาเคยเห็นช้างได้พวงมาลาไหม เคยเห็นวัวมีพวงมาลาไหม เคยเห็นหมากินเพชรดีกรีไหม เคยเห็นหมาไปสปาไหม เบญจกามคุณทั้งหลายยังได้แต่ว่าส่งในภพภูมิที่ตัวเองไปเกิดนะ มีอยู่ในพุทธพจน์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ การไปเกิดหรือการจุติการบังเกิดทั้งหลายมาจากการสร้างเหตุของท่านเอง ชีวิตทุกๆวินาทีของท่านเกิดจากการทำเหตุมา ท่านทำเหตุอะไรไว้ล่ะ ฉันก็เป็นคนดีนะรับรองถ้าพูดคำนี้เนี่ยต้องคิดใหม่ละ ถ้าบอกว่าฉันก็เป็นคนดีเนี่ย เพราะว่าถ้าจะมีใครบอกว่าเป็นคนดีเนี่ยต้องเป็นคนอื่นบอกนะ ไม่ใช่ท่านบอกเอง